ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอต้องเฮเท่านั้นแมนยูกู้ศรัทธาบรูโน่นำทัพกระซวกเบรนท์ฟอร์ด ปีศาจแดงของกุนซือเอริก เทน ฮากหลังล่าสุดพ่ายเกมแรกในรอบ 5 นัดรวมทุกรายการทำให้หล่นมาอันดับ 5 ต้องชนะเกมนี้เพื่อล่าท็อปโฟร์การจัดทัพวางบรูโน่ แฟร์นันเดสนำทัพต้อนรับเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ 9 ที่ไม่แพ้ใครมา 3 นัดรวมแนวรุกใช้ไอแวนโทนี่เป็นตัวทีเด็ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันพุธที่ 5 เมษายนนี้ รีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 7 นัดตกค้างวันพุธที่ 5 เมษายน 2566 แมนยูไนเต็ดปะทะเบรนท์ฟอร์ดเวลา 2 นาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้เป็นเกมแรกในรอบ 5 เกมรวมทุกรายการหลังออกไปพ่ายกับนิวคาสเซิล 0-2 ในเกมลีกนัดล่าสุดทำให้ปีศาจแดงมี 50 แต้มจากการลงสนามไปแล้ว 27 เกมในฤดูกาลนี้ ความพร้อมในเกมนี้เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ยังคงไม่สามารถใช้งานดอนนี่ ฟานเดอเบก อเลฮันโด กานาโชและทอมฮีตันที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนรวมไปถึงกาเซมิโร่ที่ติดโทษแบนเป็นนัดที่ 3 จากทั้งหมด 4 เกมหลังโดนใบแดงในเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน ส่วนทางคริสเตียน เอริคเซนที่มีข่าวลงซ้อมได้แล้วผู้จัดการทีมชาวดัตช์ยืนยันว่านักเตะยังไม่มีสภาพร่างกายฟิตมากพอที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีม นอกจากนี้เมสันกรีนวูดอยู่ในระหว่างการถูกสอบสวนเป็นการภายในก่อนตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตหลังจากที่หลุดพ้นจากคดีความแล้วแต่มีข่าวดีคือน่าจะได้ตัวอารอนวานบิซากาที่พลาดการลงสนามในเกมกับสาลิกาดงเนื่องจากมีอาการป่วยกลับคืนสู่ทีมอีกครั้ง ส่วนการจัดทัพคาดว่าเทนฮากจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่อองโตนี่มาร์คซิยาลจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าพร้อมกับมีเจดอน ซานโช บรูโน่ แฟร์นันเดสและมาคัส แรชฟอร์ดปั้นเกมสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของมาเซล ซาบิเซอร์และเฟร็ดคอยเดินเกมทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานราเฟล วารานและลิซันโด มาร์ติเนสคุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างดาบิด เดเคอาที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา เบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้ใครมา 3 เกมติดต่อกันในลีกหลังออกไปเสมอกับไบรตัน 3-3 ในเกมลีกนัดล่าสุดทำให้เดอะบีมี 43 แต้มจากการลงสนามไปแล้ว 28 เกมในฤดูกาลนี้ สภาพทีมในเกมนี้โธมัส แฟรงค์ผู้จัดการทีมชาวเดนมาร์กยังคงไม่มีคริสโตเฟอร์ อาเยอร์ คีน ลูอิส พอตเตอร์และวิตาลี ยาเนลที่โดนโรคเดี้ยงเล่นงานแต่มีข่าวดีคือจะได้ตัวแซนดอน แบปติสพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้งส่วนการจัดทัพคาดว่าแฟรงค์จะมาในระบบ 3-4-3 โดยที่แวนโทนี่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีบียองเอมเบโมและโยอันวิซ่าขนาบข้างในพื้นที่ริมเส้นขวาและซ้ายตามลำดับ ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของมาเทียส เยนเซนและคริสเตียนนอร์การ์ดคอยเดินเกม ทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานเบนมี อีธานพินนอกและปอนตุสยานสัน คุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตู อย่างดาบิดรายาที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแมนยูไนเต็ด 4-2-3-1 ดาบิดเดคา อารอน วานบิสซากา ราเฟล วาราน ลิซานโดร มาร์ติเนส ไทเลมาเลเซีย มาเซล ซาบิเซอร์ เฟร็ด เจดอน ซานโช บรูโน่ แฟร์นันเดส มาคัต แรชฟอร์ด อองโตนี่ มาร์ซิยาล เบรนท์ฟอร์ด 3-4-3 ดาบิด รายา เบนมี อีธาน พินนอก ปอนตุส ยานสัน แอรอน ฮิกกี้ คริสเตียน นอร์การ์ด มาเทียส เยนเซน ริโก้ เฮนรี่ บริยอง เอมเบโม อีแวนโทนี่ โยอัน วิซ่า ผู้ตัดสินจอห์น บรูค นายใหญ่แมนยูอัปเดตความฟิตเอริคเซนก่อนดวลเบรนท์ฟอร์ดศึกพรีเมียร์ลีก ความพร้อมล่าสุดของคริสเตียน เอริคเซนกองกลางคนสำคัญของทีม หลังหายหน้าหายตาไปนาน แข้งทีมชาติเดนมาร์กวัย 31 ปี ไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม เนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้า ส่งผลให้เขาต้องพักยาว ล่าสุดเอริก เทนฮากกุนซือปีศาจแดงยืนยันว่าเอริคเซนจะกลับมาช่วยทีมแล้ว และกลับมาลงซ้อมกับทีมแล้ววันนี้ เขายังไม่พร้อมลงเล่นสำหรับวันพรุ่งนี้ แต่เขากลับมาลงสนามแล้ว เทนฮากกล่าวในแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีก เขากลับมาฝึกซ้อมกับทีมในวันนี้ ดังนั้นเราต้องดูว่าเขาจะมีความก้าวหน้าเร็วแค่ไหน ทั้งนี้แมนยูไนเต็ดจะเปิดรังรับมือเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันพุธที่ 5 เมษายนนี้ เวลา 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เอริก เทนฮากออกมายอมรับว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มี 2 กองกลางคนสำคัญอย่างกาเซมิโร่และคริสเตียน เอริคเซนนั้น ส่งผลอย่างมากต่อการลุ้นเก็บ 3 แต้มในพรีเมียร์ลีก โดยเกมต่อไปจะเป็นการเปิดบ้านต้อนรับเบรนท์ฟอร์ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ นายใหญ่ชาวดัตช์เปิดเผยถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของห้องเครื่องทีมชาติเดนมาร์ก โดยยืนยันว่าในเกมที่จะพบกับผึ้งพิฆาตนั้น แข้งรายนี้จะยังไม่สามารถกลับมาช่วยทีมได้ ยังไม่ใช่วันพรุ่งนี้แต่เขากลับมาลงซ้อมในสนามได้แล้ว เขากลับมาซ้อมกับทีมในวันนี้ ดังนั้นเราจึงต้องดูว่าเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นขนาดไหน นอกจากนั้นในเกมนี้เทนฮากจะยังไม่สามารถใช้งานกาเซมิโร่ที่ติดโทษแบนอีก 2 นัดได้ โดยนอกจากเกมที่เปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้ว ยังเหลือเกมที่จะเจอกับเอเวอร์ตันอีก 1 เกม ซึ่งนายใหญ่ปีศาจแดงก็ยอมรับว่าการขาด 2 กองกลางคนสำคัญทำให้ทีมของเขามีปัญหาพอสมควร 2 ผู้เล่นที่มีคุณภาพในแผงมิดฟิลด์ซึ่งเกมส่วนใหญ่จะตัดสินกันตรงแผงมิดฟิลด์นี่แหละ เมื่อคุณไม่มี 2 นักเตะคุณภาพอยู่ในทีม มันก็ชัดเจน แต่คุณยังมีนักเตะที่เหลืออยู่ ซึ่งแม้ว่าคุณจะไม่มีพวกเขา แต่คุณก็ยังสามารถเก็บชัยชนะได้ เทนฮากชี้2แบ็คขวาแมนยูฟอร์มสุดสูสีทำตนตัดสินใจลำบาก เอริก เทนฮากออกมายอมรับว่าฟอร์มการเล่นของนักเตะทั้งสองคนในตำแหน่งแบ็คขวาณเวลานี้มีความยอดเยี่ยมและสูสีกันเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้เขาตัดสินใจได้ยากว่าจะส่งใครลงสนามเป็นตัวจริงในช่วงหลัง ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ ในฤดูกาลนี้กุนซือชาวดัตช์มักใช้งานเดียโก้ ดาโลออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้อารอน วานบิสซากาแทบไม่ได้ลงสนามทำให้มีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาเป็นระยะ แต่หลังจากเข้าสู่เดือนธันวาคมเป็นต้นมา เขาก็เริ่มได้ลงเล่นมากขึ้น โดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไป 16 จาก 26 เกม ซึ่งเป็นการลงทำหน้าที่แทนดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสที่ได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวเป็นเวลา1 เดือน อย่างไรก็ตามในช่วงหลังเทนฮากมักใช้งานทั้งคู่สลับกันไปมา โดยเขาได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าเป็นเพราะฝีเท้าของนักเตะทั้งสองคนที่มีดีกันคนละอย่างทำให้เขาต้องเจอกับการตัดสินใจที่ยากลำบากในการเลือกตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาไปด้วย ผมคิดว่าการแข่งขันระหว่างเขาทั้งสองคนนั้นมันสูสีกันมาก บางทีอารอนก็มีดีในเรื่องของเกมรับ ส่วนดีโก้นั้นก็ค่อนข้างจะเด่นในเรื่องเกมรุกมากกว่า พวกเขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในตำแหน่งดังกล่าว ซึ่งมันสูสีกันมาก จากนั้นเมื่อคุณมองไปยังคู่แข่งและคุณก็มีผู้เล่นมากเกินไป ที่จะต้องบริหารจัดการ คุณจะมีผู้เล่น2คนที่แทบจะมีอะไรที่เท่าๆกัน โดยเฉพาะเรื่องฟอร์มการเล่น ที่พวกเขาแสดงออกมาให้เห็น ซึ่งมันเป็นปัญหา แน่นอนว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในทีมและฟอร์มของพวกเขา ผมจึงต้องเป็นคนที่ตัดสินใจ เทนฮากกล่าว ทางการชอต่อสัญญาแมนยูเจ้าตัวหยอดหวานทันที ลุคชอแบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจรดปากกาต่อสัญญากับปีศาจแดงออกไปอีก 4 ปี อย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันอังคารที่ 4 เมษายน ส่งผลให้จะได้อยู่ค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 เดิมทีสัญญาของกองหลังทีมชาติอังกฤษวัย 27 ปี จะหมดลงในปี 2024 แต่ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ที่ช่วยให้ทีมได้แชมป์คาราบาวครับรั้งอันดับ 5 ในลีก และยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ FA คัพกับยูโรปาลีกทำให้แมนยูไนเต็ดมอบสัญญาใหม่ให้เป็นรางวัลตอบแทน ชอเผยหลังต่อสัญญาว่าเมื่อ 9 ปีที่แล้ว ผมเซ็นสัญญากับสโมสรที่น่าทึ่งแห่งนี้ และผมก็ตื่นเต้นที่จะได้อยู่ต่อ ผมเติบโตอย่างมากนับตั้งแต่มาที่แมนเชสเตอร์เมื่อหลายปีก่อน ทั้งในฐานะบุคคลและในฐานะนักเตะ ผมรู้ว่าอะไรที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จกับสโมสรแบบนี้ พวกเราอยู่จุดเริ่มต้นของการเดินทางภายใต้ผู้จัดการทีมและสตาฟโค้ชของเขา เราประสบความสำเร็จแล้วในฤดูกาลนี้ แต่เราต้องการมากกว่านี้ มันมีโอกาสที่ดีในการสร้างบางสิ่งที่พิเศษที่นี่ และผมจะมอบทุกสิ่งเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น ชอกล่าว ชอย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2014 โดยค่าตัวราว 30 ล้านปอนด์ และจากการต่อสัญญาครั้งนี้จะทำให้เจ้าตัวได้อยู่เล่นที่โรงละครแห่งความฝันเกิน 10 ปีอย่างแน่นอน สำหรับในฤดูกาลนี้ชอยังคงเป็นกำลังหลักของเอริก เทน ฮากแม้ปีศาจแดงจะไปดึงไทเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายชาวดัตช์มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาก็ตาม โดยเจ้าตัวลงเล่นไปแล้ว 36 เกมในทุกรายการทำได้ 1 ประตูและจัดไปอีก 6 แอสซิสต์ ในเวลานี้แมนเต็ดกำลังพยายามจับนักเตะสำคัญต่อสัญญาโดยนอกจากชอแล้วก็ยังมีมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษและดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปนิชที่มีข่าวบอกปัดข้อเสนอรอบแรกแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะคุยกันลงตัวเพราะนักเตะมีความสุขดีกับการเล่นให้สโมสร ชออยู่อันดับไหน เปิดชื่อ 10 กองหลังค่าแรงสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีก สปอร์ตบรีฟได้จัดอันดับกองหลังที่มีค่าแรงสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีก 10 อันดับแรกซึ่งปรากฏว่าชอขยับจากอันดับ 9 ขึ้นสู่อันดับ 4 ขณะที่ราฟาเอล วารานเซนเตอร์ฮาฟทีมเรดเดวิลเช่นกันรั้งอันดับ 1 ที่ตัวเลข 340,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 10 อันดับกองหลังค่าแรงสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีก 1 ราฟาเอล วารานจากแมนเต็ด 340,000 ปอนด์ 2 จอห์น สโตนจากแมนซิตี้ 250,000 ปอนด์ 3 เฟอร์กิล ฟานไดจากลิเวอร์พูล 220,000 ปอนด์ 4 ลุค ชอจากแมนเต็ด 200,000 ปอนด์ 5 เบน ชิเวลจากเชลซี 190,000 ปอนด์ 6 แฮร์รี่ แม็กไกวร์จากแมนเต็ด 189,904 ปอนด์ 7 เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนจากลิเวอร์พูล 180,000 ปอนด์ 8 คาลิดู คูลิบลีจากเชลซี 162,000 ปอนด์ 9 แอนดรู โรเบิร์ตสัน 160,000 ปอนด์ 10 ชัวกันเซโลจากแมนซิตี้ 140,000 ปอนด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ